สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกรกฎตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มีนาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีกรกฎจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมนะครับก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็มาเริ่มดูดวงความรักของชาวราศีกรกฎเดือนมีนาคมกันดีกว่านะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันเลยไพ่ใบแรกขึ้นมาว่า The Justice เข้ามานะครับจะเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเห็นไหมครับเขานั่งอยู่ตรงนี้แล้วเหมือนกับเขาอ่านหนังสือกฎหมายอ่านหนังสือที่มันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ถูกต้องความยุติธรรมอ่ะใครหลายคนคงเหมือนกับเป็นคนที่รักใครเนี่ยมักจะทวงถามความถูกต้องความผูกพันอะไรอย่างเงี้ยเลยนะฉันไพ่ใบนี้ The Justice หมายความเหมือนกับใครรักคนเวลาคุณรักใครเนี่ยมักจะเหมือนกับใช้เวลานานในการทำใจใช้เวลาการนานกว่าจะเรียนรู้ว่าสิ่งที่เราทำลงไปเนี่ยมันทำไมเขาถึงทำร้ายเราทำไมเขาถึงทิ้งเราอ่ะหรือทำไมความรักครั้งเนี้ยมันยังมีความผูกพันอยู่ฉัน The Justice ขอแบบนี้ว่าชาวราศีกรกฎหลายท่านเนี่ยอาจจะเหมือนกับคนที่รักใครสักคนหนึ่งด้วยความรักความดีความห่วงใยความใส่ใจนะครับและยังคงรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำลงไปเนี่ยมันยังดีไม่พอหรอหรือเธอไม่พอสักทีอ่ะ ฉันไพ่ The Justice จะเห็นภาพของแมว2ตัวที่ทะเลาะกันเห็นไหมครับไม่ว่าจะดีหรือร้ายยังไงก็ตามนะแต่หมายคุณก็ยังเชื่อมั่นในความรักหลับหูหลับตานะครับปิดตาเอาไว้อย่างเงี้ยเลยนะว่าเฮ้ยเรารักเขาขนาดนี้หรือเขาขนาดนี้ทำไมถึงทำร้ายกันได้ลงไม่คิดว่าจะทำร้ายกันได้ลงคอแหละเหมือนกับ The Justice เข้ามาบอกว่าเหมือนเราเหมือนกับใช้เวลานานในการจะเลิกลาเลิกรักเลิกผูกพันใครสักคนหนึ่งด้วยความจริงใจด้วยความดีนะครับด้วยความเชื่อใจด้วยความเชื่อมั่นในความรักนั่นเอง ฉันไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Ten of Swords หรือไพ่10ดาบครับใครหลายคนคงเหมือนกับ เวลารักใครเนี่ยก็เหมือนกับนานกว่าจะทำใจนานกว่าจะเหมือนกับเข้าใจความรักว่าเรื่องราวของเรากับเขาเนี่ยอาจจะเหมือนกับต่อให้เรารักแค่ไหนสู้แค่ไหนเนี่ยมันก็เหมือนกับทำอะไรไม่ได้อะนอกจากเหมือนกับปล่อยไปนะครับหมดเวลาแล้วต้องยอมปล่อยไปต้องยอมเจ็บปวดต้องยอมเสียใจแต่สิ่งที่เหลืออยู่เนี่ยมันคือความผูกพันความรักสิ่งดีที่เคยทำนั่นเองฉันไพ่ใบนี้หมายความว่าเราอาจจะห้ามใครสักคนหนึ่งเนี่ยไม่ให้ไปจากเราไม่ได้หรอกแต่เราไม่สามารถบอกใครสักคนหนึ่งหรือว่าห้ามบอกตัวเองว่าเรารักเขาเนี่ยมากเพียงใดรักเขามากเพียงใดหรือรักเขาแค่ไหนเนี่ยได้นั่นเองฉันจะติดกับไพ่10ดาบหมายความว่าใครควรจะเลิกรากันไปนะครับทิ้งกันไปหรือว่าเดินจากกันไปหรือว่ามีเรื่องราวของไพ่สามดาบเข้ามารักสามเศร้านะครับหรือการที่เหมือนกับขัดแย้งถูกบอกเลิกบอกลาเสียใจแต่เหมือนกับกว่านานมากเลยนะกว่าคุณจะทำใจได้กว่าคุณจะผ่านมันได้กว่าเราจะเหมือนกับข้าวข้ามไปได้เนี่ยอาจจะเหมือนกับมันยังมีความผูกพันที่ยังอยู่ความรักยังคงอยู่นั่นเองฉันเดี๋ยวจะติดหมายความว่าชาวราศีกรกฎหลายท่านเนี่ยคุณเหมือนกับมอบรักแท้กับเขาไปแล้วในตอนนี้มาบอกคุณหลายๆคนเลยนะว่าคุณผ่านความเจ็บปวดไปแล้วคุณเสียใจไปแล้วคุณถูกใครสักคนหนึ่งเดินจากไปก็จริงแต่สิ่งที่เหลือในใจมันยังคงอยู่คือ The Justice คือเรื่องราวต่างๆเห็นไหมครับคือความผูกพันคือความรักที่แท้จริงคือสิ่งดีที่คุณทำเอาไว้นั่นเอง ฉันไพ่ใบนี้ขอทำนายแบบนี้ว่าเหมือนกับสิ่งที่อยู่ในใจเนี่ยไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนมันคือความรักมันคือสิ่งดีๆที่คุณทำเอาไว้มันคือความคิดถึงมันคือสิ่งต่างๆที่เขาอาจจะเดินจากคุณไปด้วยความรู้สึกว่าไม่ดีไม่รู้ไม่เข้าใจคุณแต่อย่างน้อยคุณรู้หัวใจตัวเองแต่อย่างน้อยเรารู้ว่าเรารักใครด้วยความรักแท้เนี่ยก็เพียงพอแล้วเชิญไพ่ทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่า3ใบนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นหรือความรู้สึกที่คุณเวลารักใครรักด้วยความจริงใจนั่นแหละแต่อาจจะเจ็บอาจจะถูกทิ้งอาจจะผ่านเรื่องราวอย่างนี้มาผ่านปัญหาความรักมาเห็นไหมครับผ่านการผจญภัยมาตอนนี้เหมือนกับไพ่ขึ้นมาว่า5เหรียญแล้วเริ่มจะย้ายแล้วเริ่มจะโยกย้ายแล้ว ชั้นไพ่ Five of Pentacles หรือไพ่5เหรียญหมายความว่าดวงชะตาของชาวราศีกรกฎหลายท่านเนี่ยช่วงมีนาคมจนถึง พฤษภาคมนะครับหรือภายในช่วงของ1ดาบขอโทษครับในช่วงของเด็กถือดาบเข้ามาหรือ Page of Swords นะครับมันคือช่วงของเวลาที่แบบการตัดใจการเริ่มโยกย้ายการเริ่ม move on การเริ่มหลุดพ้นจากความเสียใจแล้วเช่น The Justice เข้ามาหมายความว่าการปล่อยนะครับให้ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปตามความรู้สึกปล่อยไปตามเวลาปล่อยไปตามความรักอะนะครับทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วอะเหมือนกับไพ่ใบนี้บอกชาวราศีกรกฎท่านว่าเหมือนคุณเลือกที่จะเจ็บปวดเสียใจแม้ว่าจะรักเขาหรือรักเขาหรือคิดถึงเขามากแค่ไหนหรือสิ่งที่อยู่ในใจคุณเนี่ยมันยังคงเหมือนกับยังคิดถึงยังรักอยู่ก็ตามแต่เหมือนกับปล่อยไปตามเวรตามกรรมเพราะเจ็บปวดเพราะเสียใจเพราะทำอะไรไม่ได้เพื่อที่จะหลุดพ้นเพื่อจะเดินทางออกไปจากตรงนี้ให้ได้นั่นเอง ผมเรียกนะว่าชาวราศีกรกฎหลายท่านมีเกณฑ์เดินทางมีเกณฑ์เหมือนกับโยกย้ายมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงจากความเหน็ดเหนื่อยนะครับจากความเมื่อยล้าจากความทรมานจากความเหน็บหนาวเนี่ยนะครับใครอาจจะเหมือนกับถึงขั้นแบบมีครอบครัวมีลูกกับเขาหรือสร้างบ้านด้วยเขาด้วยนะอาจจะมีการคอยเดินตามเขา support กับเขามาตลอดเนี่ยแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เด็กถือดาบเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณถูกทิ้งถูกทำร้ายจิตใจนะครับมันเหมือนกับมันหมดเวลาแล้วอะที่ต้องไปจากกันหมดเวลาแล้วที่ต้องเดินจากกันไปนั่นเองฉันไพ่ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่า ชาวราศีกรกฎหลายท่านเนี่ยคุณอาจจะเหมือนกับรอใครสักคนหนึ่งนานแสนนานเหน็ดเหนื่อยมานานแสนนานแล้วจนบอกตัวเองว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเนี่ยทำนายแบบนี้เลยว่าคุณอาจจะถึงขั้นแบบโยกย้ายเพื่อจะตัดจบเพื่อจะเหมือนกับพอแล้วอะพอแล้วกับความทรมานพอแล้วกับการคิดถึงพอแล้วกับการที่ต้องมานั่งรอนะครับแม้ว่าความรักยังคงอยู่แม้ว่าความคิดถึงยังคงอยู่แม้ว่าสิ่งดีๆที่อยู่ในใจมันยังอยู่ก็ตาม แต่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่า Eight of Pentacles ครับทำนายแบบนี้เลยว่า1เหรียญคือสิ่งที่เหมือนกับเริ่มเห็นแสงสว่างเห็นไหมครับผู้หญิงคนหนึ่งถือไม้กวาดถือเหรียญอยู่ในมือเริ่มเห็นคุณค่าเริ่มเห็นแสงสว่างเริ่มเห็นสิ่งดีเข้ามาผมเริ่มนะว่าถ้าเกิดคุณไม่เคยเจ็บไม่เคยเสียใจไม่เคยถูกทิ้งเนี่ยไม่เคยปล่อยให้คนที่เดินจากไปทั้งที่เขาเนี่ยอาจจะมองว่าคุณไม่ดีพอแต่คุณทำเต็มที่แต่คุณรักเขาที่แท้จริงหรือพยายามต่อสู้เพื่อเขามาแล้วนะ ไพ่ใบนี้ก็ทำนายแบบนี้ว่าสิ่งดีๆที่คุณทำเอาไว้เนี่ยวันนี้คุณอาจจะผิดหวังวันนี้คุณอาจจะร้องไห้หรือที่ผ่านมาคุณอาจจะผ่านเรื่องราวแบบนี้มาแต่ไพ่ใบนี้คือ1เหรียญครับตั้งแต่มีนาคมนี่แหละจนถึงกรกฎาคมหรือก่อนนะครับส่วนใหญ่จะก่อนนะ1เหรียญเข้ามาหมายความว่าสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาเช่นการเงินชื่อเสียงการมีชีวิตที่ดีขึ้นการออกมาจากความทุกข์ใจการออกมาจากความเหน็ดเหนื่อยการหลุดพ้นจากเวรกรรมและ1เหรียญหมายความว่าการพบเจอความสุขที่แท้จริงเช่นเราเลือกเองแล้วเรามีค่าแล้วเรามีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแล้ว ผมเลยทำนายว่าชาวราศีกรกฎหลายท่านอาจจะพบเจอคนรัก จากการโยกย้ายจากการเดินทางนะครับจากการเป็นไพ่ The Empress เข้ามาคือความรักที่เหมือนกับการเป็นครอบครัวอีกครั้งหนึ่งการพบเจอความรักที่มีคุณค่าอีกครั้งหนึ่งคุณอาจจะถึงขั้นลงหลักปักฐานเช่นการแต่งงานการสละโสดใครโสดอยู่ก็มีเกณฑ์สละโสดนะครับหรือใครคบกับคนรักเนี่ยก็มีเกณฑ์รับสิ่งดีในชีวิตเข้ามาแล้วในตอนนี้เช่นถึงขั้นมีครอบครัวถึงขั้นมีลูกตั้งครรภ์เห็นไหมครับถ้าเกิดผู้ชายก็ถึงขั้นแบบมีลูกมีครอบครัวมีสิ่งดีร่วมกันเช่นซื้อบ้านวางแผนอนาคตร่วมกันหรือคอยดูแลช่วยเหลือ support กันนั่นเอง ฉันไพ่ไปนี้ขอตอบแบบนี้ชาวราศีกรกฎหลายท่านโยกย้ายจากสิ่งที่รักเขาอยู่ข้างเดียวแต่เขาเอาความรักของเราเนี่ยไปให้คนอื่นรักเขาอยู่ข้างเดียวแต่เขาเดินหนีเราไปไปเจอความรักที่เหมือนกับ ถ้าเกิดเขาไม่เห็นเราเขาเดินหนีเราไปเราก็ออกมาจากความสัมพันธ์ที่ เจ็บปวดเสียใจเพื่อไปเจอความรักที่ควรจะมีคุณค่าด้วยตัวของเราเองเช่นไพ่ Empress กับเด็กถือเหรียญนะครับเห็นไหมหนึ่งเหรียญเข้ามาด้วย มันคือความรักที่ชาวราศีกรกฎท่านเนี่ยจะเจอสิ่งดีเข้ามาถึงขั้นแบบความรักที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจอะ comfort zone safe zone อะไรอย่างเงี้ยเลยนะรู้สึกว่าเรามีคุณค่าในชีวิตเป็นคู่ชีวิตเข้ามาเลยคุณอาจจะเป็นเหน็ดเหนื่อยเจ็บปวดเสียใจเพราะผ่านการแต่งงานผ่านการมีครอบครัวมาก็มีหรือคิดถึงขั้นนั้นกับคนรักก็มีนะแต่พอคุณตัดสินใจว่าจะปล่อยไปตามเวรตามกรรมเพราะทำอะไรไม่ได้แม้ว่าจะรักเขามากแค่ไหนแม้ว่าจะอยากจะดึงเขาเอาไว้ห้ามเขาไว้แต่ทำอะไรไม่ได้เลยอะเพราะ10ดาบเห็นไหมครับ ทำอะไรไม่ได้ห้ามเขาไม่ได้ทำได้เพียงแค่คิดถึงแค่เพียงรักเขาแค่นั้นเอง ฉันไพ่10ดาบถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักไปนะครับขอตอบแบบนี้เลยว่าอาจจะเหมือนคนที่หลุดพ้นออกมาจากความเจ็บปวดเสียใจออกมาจากสิ่งที่ไม่มีค่าอะไรเพราะคุณทำได้เพียงแค่รักทำได้เพียงแค่คิดถึงแค่นั้นเองที่จะบอกเขาให้เขารู้แค่นั้นเองทำมากกว่านี้ไม่ได้แล้วเพราะเด็กถือดาบหมายความว่าเขาจะทำเหมือนกับทำอะไรไปเขาก็ทำไม่สนใจคุณทำอะไรไปเขาก็มองว่าเราผิดมองว่าเราเป็นปัญหาแต่คนคนนี้เขาโยนหนังสือทิ้งไปเห็นไหมครับคนของคุณอาจจะทำเหมือนคนที่ไม่เคยรักกันไม่เคยรู้จักกันน่ะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเจ็บปวดเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาถือดาบในมือเห็นไหมครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาคิดถึงคุณเมื่อไหร่นะเขาเข้าใจคุณเมื่อไหร่นะ ผมเลยทำนายว่าถ้าเกิดใครเพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปนะกันขอตอบแบบนี้ว่าจะมีการกลับมานะครับเพราะไม่มีใครที่รักและดีกับเขาแล้วคอยช่วยเหลือดูแล support เขาหรือทนเจ็บปวดเสียใจผูกพันคิดถึงเขาขนาดนี้ขนาดเขาตัดคุณหรือทำร้ายคุณเนี่ยคุณยังห้ามเขาเลยคุณยังพยายามห้ามเขาไม่ให้เขาไปจากคุณเลยคุณยังพยายามบอกเขารักเขาบอกคิดถึงเขาเลยอ่ะฉันถ้าเกิดทั้งหมดทั้งมวลถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักไปขอตอบแบบนี้เลยว่าไม่เกิน5เดือนหรือไม่เกิน3เดือนถึง5เดือนใน limit ช่วงนี้หรือไม่เกิน8เดือนเนี่ยทำนายว่าจะมีการกลับมาคืนดีกลับมาความรักกลับมาคืนสู่หัวใจกลับมาเป็นคนดีคนเดิมเพราะ คุณอาจจะเหมือนกับคนที่ส่งความรักส่งความรู้สึกส่งความคิดถึงส่งความห่วงใยส่งการช่วยเหลือส่งการดูแลส่งความรักบอกรักเขาบอกคิดถึงเขาหรือส่งคลิปนี้ไปหาเขาเนี่ยแหละก็เลยกลับมารักกันกลับมาคืนดีกันแต่ใครหลายคนอาจจะเจ็บปวดมากๆเลยนะการนอกใจหรือว่าการถูกทำร้ายจิตใจอยู่บ่อยครั้งการถูกทิ้งอยู่บ่อยครั้งจนเหมือนกับทำได้เพียงแค่ต้องยอมปล่อยไปตามเวรตามกรรมนั่นเองฉะนั้นเกิดใครยอมปล่อยแต่ไปตามเวรตามกรรมหรือโสดอยู่หรือเลิกราคนรักไปละไพ่ใบนี้คือไพ่ของการที่เหมือนกับ ไพ่ Death กับ10ดาบครับมันคือการผ่านความเจ็บปวดมันคือการผ่านเรื่องราวแย่ๆมันคือการผ่านความรักที่มันเจ็บปวดไปแล้วอะแต่ทำได้เพียงแค่คิดถึงแค่ยังห่วงใยแค่ครั้งหนึ่งเคยมีสิ่งดีร่วมกันรักกันก็เพียงพอแล้วนั่นเอง ฉันไพ่ The Justice เข้ามากับ Empress นะครับแล้วก็10ถ้วยเข้ามาทำนายว่า10ดาบกับ10ถ้วยหมายความว่าคุณผ่านความตายไปแล้วผ่านความเป็นความตายผ่านความเสียใจร้องไห้อกหักมาแล้วทำนายว่าถ้าเกิดใครโสดหรือว่าเลิกราคนรักนะครับทำนายว่า10ถ้วยกับ The Justice อะมีเกณฑ์พบเจอครอบครัวใหม่มีเกณฑ์แต่งงานใหม่มีเกณฑ์สร้างครอบครัวมีเกณฑ์เจอความรักที่เหมือนกับถึงขั้นแบบลงหลักปักฐานทำสิ่งนี้ร่วมกันเห็นไหมครับมีเกณฑ์ท่องเที่ยวหรือว่านั่งกินข้าวนั่งอยู่กันแบบพ่อแม่ลูกอะความรักที่มันอบอุ่นความรักที่เหมือนกับคู่ชีวิตอะนะครับและไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะแนะนำชาวราศีกรกฎท่านว่าจงเลือกคนที่มองเราเป็นคู่ชีวิตไม่ใช่คนที่ทิ้งเราไปตอนที่เราเจ็บปวดเสียใจหรือมีคนอื่นหรือรักเราแค่ผลประโยชน์นั่นเองฉันผมเลยทำนายแบบนี้ชาวราศีกรกฎท่านเนี่ยคนรักคุณมักจะกลับมาตรงที่ว่า ช้าหรือเร็วเนี่ยมักจะกลับมาขอความช่วยเหลือมักจะกลับมาเห็นค่าคุณทีหลังอยู่แล้วก็เลยทำนายว่าคนที่เลิกราคุณไปนะสุดท้ายคุณปล่อยไปตามเวรตามกรรมเดี๋ยวจะติดเข้ามาเห็นไหมครับพอเขาทำร้ายเราเนี่ยถึงบอกว่าเขาถือดาบในมือด้วยคนที่เขาโยนหนังสือทิ้งโยนเรื่องราวดีของคุณทิ้งไปความรักของเราไม่มีค่าอะไรไปเนี่ยสุดท้ายเขาถือดาบในมือไปเลือกสิ่งที่ไม่ดีอ่ะก็จะเจ็บปวดนะครับเสียดายคุณ1เหรียญเห็นไหมครับและ The Justice ปล่อยไปตามเวรตามกรรมสุดท้ายเขาจะได้รับเวรกรรมนะครับเหมือนกับที่ทำไว้กับคุณแต่คุณผ่านความเจ็บปวดผ่านความเสียใจผ่านเวรกรรมหลุดพ้นจากเวรกรรมนั้นไปแล้ว ฉันไพ่เป็นนี้ก็เลยทำนายว่าไพ่แปดไม้เท้าเข้ามาครับบทสรุปความรักของชาวราศีกรกฎคือการเดินทางการ move on การหลุดพ้นจากความเจ็บปวดเสียใจตอนนี้เหมือนคุณตัดสินใจเลือกได้แล้วว่าเราจะแก้ไขตรงนี้ต่อไปหรือถ้ามันเกิน8เดือนนี่คือไพ่ของการสรุปเลยนะ หรือ1ปีหรือ2ปีหรือว่าเจ็บจนพอแล้วว่าไม่รู้ต้องแก้ยังไงแล้วหมดหัวใจหมดหนทางเราทำทุกอย่างแล้วเราทำทุกวิถีทางแล้วอะแต่สุดท้ายทำอะไรไปเท่าไหร่เนี่ย ก็ไม่ได้ช่วยอะไรก็ยังเจ็บอยู่เหมือนเดิมเจ็บแบบซ้ำๆไพ่แปดไม้เท้าก็เลยแนะนำว่าถ้าใครรู้สึกว่าแก้ปัญหาหรือส่งคลิปนี้ไปให้เขาเนี่ยอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะที่คุณจะให้โอกาสเขาหรืออาจจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะที่เราจะบอกเขาให้เขารู้ว่าเรารักเขาคิดถึงเขาแค่ไหน ฉันไพ่ไปสุดท้ายขึ้นมาเป็นไพ่ Oracle นะครับแนะนำชาวราศีกรกฎในเดือนมีนาคมว่า wake up it's your moment นะ อาจจะเหมือนกับไพ่ใบนี้บอกชาวราศีกรกฎหลายท่านว่าบอกคนที่คุณรักจะส่งคลิปนี้ไปหาเขาว่าจำความทรงจำที่เคยมีกันได้อยู่หรือเปล่าจำความคิดถึงที่มีให้เธอรู้บ้างหรือเปล่าว่าเรารักกันมากแค่ไหนจำความรู้สึกที่เราเคยสวยงามเคยมีสิ่งที่ร่วมกันเนี่ยจงมีความรู้สึกจงตื่นจงรับฟังซะเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะเหมือนกับ ทำอะไรไม่ได้อีกต่อไปแล้วทำได้เพียงแค่คิดถึงเธอนั่นเอง ก็ขอบคุณชาวราศีกรกฎทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมและถ้าเกิดใครต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ